สับจอบหมูจอบไก่
ดักเลย
เก่งคักปันพี่เลยนะ โซนฝนก็ได้มองนี้ไว้อยู่หนังเฟิกไก่ สภาพนะ ปอตัวนะนี่ กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกๆท่านที่กำลังติดตามและก็รับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเพชร แสนสนะ มื้อนี้ก็ยังอยู่ป่าคือเก่าพี่น้องอยู่ป่าเป็น มื้อที่2และก็เป็นมื้อสุดท้ายของการมาป่ารอบนี้นะ คือตื่นมาตอนเช้าๆนี่ก็อากาศก็ค่อนข้างเย็นหนาวแด่น้อยหนึงพี่น้องค่อนข้างจะเย็นก็เลยหาดังไฟฟิงต้มน้ำกินกาแฟก่อนก่อนจะออกไปหาของอยู่ของกินนะ พอตื่นมานี่ไก่นี่ค่อนข้างจะหันหลายแด่น้อยหนึงมื้อนี้นะหันแซวๆอยู่นะแต่ก็สิได้หรือไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึงนะ รอบนี้ก็มาป่าก็ยัง ค่าเวะค่างานอยู่พี่น้องเอ้ยก็เลยยังมามีเหิงไปเลยนะมาเลาะคืนเดียว ทางบ่าวาดเพิ่นสิเอาเมใหม่แหละเพิ่นสิเฮ็ดประสู <laughs> ผู้เก่าเอาไปไว้ซะบ่าวาด ฮะ
เข้าแล้ว
ผู้เก่านำบ่ผู้เก่าหาแต่งใหม่ เพราะว่าตอนนั้นเพิ่นเอายังไม่ได้แต่งเนาะ
ยัง
มันแหนน้อยแต่ซื้อบัดนี้ล่ะ
ได้มัดแหนเลย
เป็นได้มัดเลยบ่ แปลง แปลงแล้วก็เฮาเลย โอ้ ลมอีแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ เดี๋ยวอีกจักหน่อย หลังจากที่กินกาแฟแล้วก็สิได้ออกไปก่อน ออกหากิน มื้อนี้นี่ได้ไม่ได้ก็จบเลยนะ เข็ดไม่ได้ก็จ้ำแจ่ว
ปากกบให้บ่
โคกเก่า ไป เลาะไก่แถวนี้แหละแห้ง สับจอบหมูจอบไก่
ดักเลย
มันมีได้ หมูก็มีปลาลุดมาเสียได้
สิบโล
เอาลูกล้อมควางเข้าไป ได้เวลาอ้อลุยแล้วพี่น้องเลย สิได้พี่เลยหรือบ่กลับมาลุ้นนำเดี๋ยวอีกเทื่อนึง ลัดขึ้นมงไก่หันนี่แหละ ไก่หันเสิงต่อหน้านี่ มาบนนี้เห็นบอนหมูเฮาไปนอนทุกคน นะ เก่งคักปันพี่เลยนะ โซนฝนก็ได้มงนี้นะหาไม้มันล้มนะ จอบไก่เมื่อกี้นี่ก็เห็นอยู่พี่น้องแต่มันอยู่ไก่กับมันบังคือลายนะ ยังไม่มีซอดนะก็เลยไม่ได้จัดซ้ำ มีมั่นใจปะเลย พอแต่เห็นมีได้ซ้ำ เดี๋ยวไปลุ้นตัวต่อหน้าพุ่นนะ หันอยู่ตัวต่อหน้าพุ่นนะ จัดไม่ทันอีแล้วพี่น้อง ไก่อยู่นั่นนี่นะ มันบังไหม ไก่ผู้บินไปพร้อม โอ้ย น่าเสียดาย ไก่หลายขนาดแถวนี้นะ ไก่เมื่อกี้นี่กะ ค่อยเปิดเสียงไก่แม่ มันเฮามาเซอ ค่อยไปทาให้มันซึ้งเลย จัดพร้อมมันแลนเลย บินมาทางนี้แล้วพี่น้องแต่บินมาแบบเซ่ๆนะ น่าจะถืออยู่แต่ก็มีเต็มคักไปเลยตามเบิ่ง มันถือมีเต็มไปเลย คือมันถือเต็มในอยู่กับปักเลย ไก่ผู้พี่น้อง บินเป็นเต้ยๆอยู่บิน เสียดายเด้พี่น้อง มีเห็นนะ บินเช่ๆมาทางนี้ สมอยเลยมาหา เห็นยาท่าเขามันซึ้งกะยะมันเห็นก่อนนะก็มันพลาดไปสองตัวแล้ว ก็เลยจัดเพิ่นซะ จัดตอนเพิ่นแลนเข้ามาเลย แต่กับพี่ได้ซ้ำนะ พลาดคือเก้าตัวนี้ก็ได้ หกขนาดเลยพี่น้อง จนไม่มีทางไปบัดนี้ บนเป็นบน ต้นไม้ต้นนี้นกเป้าเฮาหลายเติบพี่น้อง แต่บินอ้อมหมดแล้วนะ มะไม้มันหลายสูงนี้นะ มันเลอะต้นเฮา ว่าจะหนังเฟิกอยู่ต้นไม้นี่พี่น้องเอ้ย ว่าจะหนังเฟิกไก่ สภาพนะ ป๊อโตนะนี่ มีฮู้จักว่ากองสิเห็นหรือบ่ ยุงทั้งหมด ยุงหุ้มขนาดเลย น่าจะนั่งไม่ได้ดอก ตามเบิ่งนะ เพราะว่าไม่ได้ถือยาฉีดยุงมานะ มีไหวยุงพี่น้องเอ้ย ยุงหลายกละ มาฮอดต้นไม้เมื่อกี้นี่กะ ไก่แลนอ้อตัวหนึ่ง นกเป่ากะ เฮาอยู่ เฮาเทอละโตเทอละเลอนะ นกเป่ากะ พอสายๆมากะหลักๆแต่เสียงจิกจั่นพี่น้องเอ้ยจิกจั่นฮ้องหลายขนาด มีคอยมีลุ้นอีแล้วมื้อนี้กะแต่ก็ยังมีแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ยัง หาต่ออยู่ยังไม่ได้เดินทางหาบ่อนนะ โก้ย ออกมาหาของอยู่ของกินมื้อนี้กะ คือมื้อวานอีแล้วพี่น้อง มีได้อีแล้ว ไก่ก็พอจะได้จับแต่ก็ ไก่ก็พอจะได้ยิงแต่ก็บ่ได้นะ มาฮอดที่พักแล้วบัดนี้ ป้าโตมาฮอดประวัติจำป่าอยู่อย่าบอกว่าได้แต่ป่านี่ ไอ้เพิ่นสะบัดหนึ่งนะ
ไก่ไม่ได้
ไก่ ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ไก่แม่ เจ้าเดียวเลย พี่เลอะได้ป่งผู้ละบาทผัดไม่ได้พี่เหลือบัดนี้ <laughs> คอยก็ไก่คือเดียวไก่ภู แอวปัดแลนทัดทาดเข้ามาโยยานมันเห็นผู้เจ้าหนังอยู่แปนก็ละหำ พอแต่เหย้าไปตาม ของกินเฮารอบนี้เนาะเพราะว่า
ครับนี่ละมาเด็ด
พิลึกเลยเนาะ รอบนี้ถือว่ามีหมานหรือว่าย้ายถือบอนมีหมานบ่เนาะ
อยากยัดแม่
เป็นแต่ได้ก็ไม่ได้ไก่ก็แล่นทัดทาดเข้ามาเชื่อก็ไม่ได้
ได้เพื่อคอยบินขึ้นไปจับพวกไม้ทำปลายไม้อันนี้เห็นนกกระโตเห็นวัด
เห็นหมดก็ยังไม่ได้อยู่
เออ
ก็เห็นหมดคือเดียวหามันแลนโอ้มารอบนี้นี่พิลึกเลยพี่น้อง
ตา
เห็นว่าเซอร์เอาล่มมานี่ได้แน่นอนขึ้นฮอดมันแล้วบัดนี้นะ
หมูก็อยู่ละข้างฮะรถหมูนะครับ
<laughs> นกก็เห็นลายอยู่แต่ก็คือเว้าแหละ เบ็ดเชือกไก่เบ็ดเชือกกระเหาะ ก็เลยบ่ได้ หมูเสือ ไม่เห็นรอบนี้พอแต่เห็นห้อยมัน ไหม้อยู่แถวนั้น แถวแหลกกลาง เจ้าน่ะได้ยินเสียงมันบ่
ยินเพลงมันแต่ว่าพอเรา
มีมันเจอปะเลย
ฮะ
มีมันเจอปะเลย
โยผัดเทเครือผัดไก่แล้วหันนักข้างฮัลโหลก่อนวันนี้
เบ็ดเสือไก่พุ่นแหล้วเนาะ
เล้งจะไก่แหละ ไก่แล้วก็บินขึ้นไปจับต้นไม้หัน
บ่ อันนี้นะปลาเบ็ดเจ้านะบ่
เออชอกโตหาหลุดตัวหนึ่งดึงขึ้นมาเอ็ดเจงครับ
ไปพร้อม
ไปพร้อมปลาดุกเลย ตอนนี้ปะแล้วก็ ลงไปดึงไงจะดีเลยตอนนี้
มารอบนี้นี่โอ้แม้แต่ของกินเสือปะกับพี่น้องเอ้ยจนมีได้จนมีได้นะ พิลึกอะไร โอ้ย
กินข้าวได้
กลาง มือบอดก่อนกินข้าวก่อนปะ
เดี๋ยว
ไปกิน
ข้าวเราเก็บเครื่องเบอร์เลย
นะกินข้าวก่อนจ้ะว่าเยอะอัน มือบอดแล้วนะบอดขี้กระแหนง <laughs> มีมารจับเจออะไร
เออยกยกเออโอ้
เมื่อนี้แวะยำแฮวเนาะ
เออ
แวะยำแฮวหมูป่าอีพี่น้องเมื่อนี้ เมื่อผัดถึงอยู่ใครเนาะ พอได้มีแห้งได้ ตอนนี้มดแห้งขนาดเลย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ กินข้าว เช้าน้ำเดียว กินข้าวกับจ้ำแจ่วตักแต่มือมาจนฮอดมือมืออ๋อรอบนี้นะ
เออของเราละแจ้วนี่จำอยู่ทอดอื่น
เอ้า กระเทินโซ่แล้วรอบนี้
มามาทุกคนกินข้าวเช้าวันนี้ จำแจ่ว
มีอยู่บ่ผู้เยอะ
ว่านนี่กะ มากับจำแจ่วมันนี่ก็จำแจ่วอีก ตัวเมื่อคืนนี้แหละได้กิน ต้มเขต วันนี้กินปิ้งปลาจำแจ่วคักเลยนะ
ไก่ปลาไว้ก่อนเนาะ ไก่ลายอยู่หาไม่ได้ มีถือโศกบ่มาแล้วมัน
แอลมีห้าวพอเถอะ
เฮาตัวหนึ่งแอว เฮาแบบ พระเจ้าผนังแป่นไม่ตั้งจือไปเลย หนังอยู่หอนเฮาทั้งหลังโลด อ่อนมาได้กับห้ำปั๊บแลนโลด ว่ารอบนี้นี่สงสัยบ่าวาดเพิ่นเมยแห้งนะ ต้มน้ำกินกาแฟก่อนจะมือไม่มีแห้งเพิ่น จำแจ้วคู่มือกันละ
เมื่อหากินชิ้นหมูชิ้นโน่ก่อน
ว่าจะพาเดียวแวะยามแฮวกะ แต่ละคนก็เมยแห้งแล้วเมยยางแล้วพี่น้อง ยางจนเจ็บแอวนะ ยองแท้ยองวา หาจอบมันเหนือก็ได้ ก็เลยว่าสิไม่ได้แวะละ ยามแฮวก็ได้ สิได้เดินทางกลับบ้านเลยเมื่อหาพักผ่อนก่อนสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอฝากเพียงส่ำนี้ก่อนขอบมขอบเจอหลายสำหรับการติดตามและก็รับชมเอาไว้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพ้อกันใหม่
นี่ว่ากาแฟกัน
มาป่ารอบนี้กันนี้แหละพี่น้องเอ้ยมีคอยแน่นอนไปเลย มีได้พี่เลย
แจ่วมือ
มือบานก็จำแจ้วคู่มือจำแจ้วตะกะตอนมาจนฮอดมือมือ อ่ะเป็นนั่นเลิกกับวิดีโอหน้าพอกันไหมพี่น้อง